สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจนะครับด่านไม่ลอยด่านตั้งพื้นทุกท่านนะครับและเพจเกรียงไกรไทยอ่อนนะครับตอนนี้ผมรายงานนะครับสดๆออกจาก แถวย่านอบต.เมืองน้อยนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่นะครับกำลัง ไม่รู้ว่า ด่านอะไรนะครับแต่ผมผ่านมานะครับมีการ ตรวจแอลกอฮอล์นะครับแอลกอฮอล์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องนะครับชมนะครับไปด้วยกันนะครับวันนี้นะครับ เป็นวันพฤหัสบดีนะครับที่14เมษายน 2565 ตอนนี้เป็นเวลา 16:10 น.นะครับเมื่อกี้นี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับไปชมหอโหวตนะครับแห่งเมืองร้อยเอ็ดเป็นบ้านเกิดป้องมะนาวเองนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังทำงานนะครับหลายพื้นที่นะครับกำลังตั้งด่านนะครับเป็นด่านหลายไม่รู้ อาจจะมีหลายประเภทนะครับแต่ช่วงนี้ก็คือด่านอำนวยความสะดวกนะครับเจ้าหน้าที่ อำนวยความสะดวกอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับ เพจเกรียงไกรไทยอ่อนและ ด่านไม่ลอยด่านตั้งพื้นชมไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมนะครับชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวให้ชมนะครับ เจ้าหน้าที่นะครับตอนนี้ ตอนนี้เรา น่าจะเป็นสภ.ธวัชบุรีนะครับเห็นรถนะครับ60นะครับตรงนี้นะครับเป็นสภ.ตอนนี้กำลังทดสอบนะครับ ผมไม่ถ่าย หน้านะครับ ผู้ที่ทดสอบนะครับตอนนี้นะครับ จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นกม.ที่ 14+925 นะครับ เห็นป้ายตรงนี้นะครับเป็นอาสามารถร้อยเอ็ดนะครับเป็นด้านขาออกเมืองนะครับท่านผู้ชมนะครับตรงนี้นะครับ เจ้าหน้าที่เป่านะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับ พี่น้องนะครับแฟนเพจนะครับด่านไม่ลอยด่านตั้งพื้นและผู้ชมนะครับทั่ว ประเทศไทยเลยแล้วกันนะครับการเมานะครับถ้าเมาแล้วอย่าขับนะครับ เมาแล้วอย่าขับเป็นอันขาดนะครับไม่งั้นโดนนะครับเจ้าหน้าที่กำลังกวดขันนะครับตอนนี้ถือว่าเยอะมากนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าเมาเราทางเพจนะครับด่านไม่ลอยด่านตั้งพื้นเราไม่สนับสนุนนะครับคนกระทำความผิดใดๆทั้งสิ้นนะครับ กรุณาคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ ทำการตรวจนะครับเป็นด่านนะครับ ตามที่จริงด่านเนี่ยครับมันควรที่จะมีคำว่าป้ายหยุดนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ไม่มีนะครับเพราะว่าในระเบียบนะครับตามคำสั่งนะครับของตร.นะครับควรที่จะมีป้ายนะครับให้คนที่สัญจรไปมาได้เห็นนะครับว่าตรงนี้มีด่านนะครับ อันนี้ ไม่ปลื้มนะครับอันนี้ส่วนตัวประนอมแล้วไม่ปลื้มนะครับการทำงานแบบนี้ แต่ ท่านไปตรวจเนี่ยเราไม่ว่านะครับ แต่อย่างอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ท่าน อยากจะให้มีนะครับ ผู้การร้อยเอ็ดนะครับ เป็นป้ายหยุดตรวจไปเลยนะครับ ให้ประชาชนที่สัญจรไปมานะครับ ด้านขาออกนะครับในเมืองจาก ร้อยเอ็ดนะครับมุ่งหน้าไปพนมไพรนะครับหรือออกยโสธรก็ได้นะครับให้เขาเห็นป้ายนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นป้ายตรวจแอลกอฮอล์หรืออะไรทั้งสิ้นนะครับให้มีหยุดตรวจนะครับ มันจะเป็นการ ลดนะครับอันตรายกับพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมานะครับท่านผู้ชมนะครับ แบบนี้นะครับ มันไม่มีนะครับแบบนี้ผมว่า อาจจะก่อเกิดอันตรายได้นะครับสภ.ธวัชบุรีนะครับ ผู้กำกับนะครับ ถ้าท่านกำลังรับชมผมอยู่เนี่ยให้ไปหาป้ายนะครับไม่งั้นก็เอาออกมานะครับตรงนี้นะครับ เอาออกมาตั้งเลยหยุดจุดตรวจเลยนะครับ มันจะได้ปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมานะครับ อันไหนที่มัน ปลอดภัยเราก็อยากให้มันปลอดภัยนะครับกับ พี่น้องประชาชนนะครับ เห็นไหมครับมีกลวยทั้งหมดนะครับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับตรงหน้าผมตรงนี้นะครับ มี2กลวยนะครับ <laughs> ทั้งด่านมี2กลวย <laughs> โอ้โหมาตรฐานงั้นว่าครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยมาตรฐานครับใช่ล่ะเดี๋ยวไป กลวย2อันนะครับมีไอ้เครื่องมือเป่าแอลกอฮอล์ครับ <laughs> โอ้ย ผู้การเอ้ย <laughs> หัวหน้าด่านอยู่ไหนจ๊ะ เอาพี่ผู้กอง สวัสดีครับ ผมป้อมมานอมครับ นักรบด่านเถื่อนเพจยิงไก่ไทยออนครับท่านครับผู้กองครับขอสอบถามนะครับ ขอสอบถามได้ป่ะครับท่านครับขออนุญาตครับ เอาบ่ให้สอบถามผมมาสิบอกว่าเอาป้ายจุดตรวจนั่น เอาไปไว้นั่นเนี่ย วินัยของตำรวจมีนะครับประชาชนสอบถามนะครับ ท่านไม่คุยแบบนี้ ยังไงครับ <laughs> เราสอบถามนะครับ เพื่อจะเป็นการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนนะครับคนอาจสามารถและจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ชม ผ่านมาทางด้านนี้นะครับ อย่างที่ท่าน ทำไมไม่อยากพูดนะครับผมพูดออกไปเล็กแล้วกันครับ จุดตรวจเนี่ยมันควรที่จะ150 เมตรนะครับให้ประชาชนได้เห็นนะครับถ้า ผู้กองนะครับ จะมาตั้งด่านนะครับ อันนี้มันด่านอะไร เราสอบถามก็ ไม่บอก นะครับ ไม่บอกไม่พูดคุยกับผมนะครับ ไม่ <laughs> เป็นไรครับ ถ้าไม่อยากพูดคุยก็ไม่เป็นไรครับสภ.ธวัชบุรีนะครับ ท่านผู้กองนะครับ จรรยาบรรณของตำรวจนะครับวินัยของตำรวจนะครับประชาชนเข้ามาสอบถามนะครับ ท่าน ควรอย่างไรนะครับที่จะ ให้พี่น้องประชาชนนะครับได้ลงมาสอบถามเขาสงสัยนะครับว่าด่านนี้เป็นด่านอะไรนะครับท่านผู้ชมนะครับ เรียนท่านสุวัฒน์แจ้งยอดสุขนะครับตามคำสั่งของตล.นะครับการตั้งจุดตรวจนะครับวัดเป่า แอลกอฮอล์นะครับ วัด เมาทั้งทุกชนิดนะครับท่านควรที่จะมีกล้องนะครับเอาให้มันแบบ เต็มที่ไปเลยนะครับแบบนี้ อย่าบอกนะครับว่าท่านไม่รู้นะครับการระเบียบ สำนักงานตำรวจชาตินะครับได้วางไว้นะครับ อย่าบอกนะครับว่าท่านไม่รู้นะครับดูนะครับมีกลวยนะครับแบบนี้นะครับ ผมว่าไม่ใช่แล้วนะครับ ท่านผู้การนะครับ เรียนท่านผู้การจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับการตั้งด่านแบบนี้นะครับผมว่าไม่ถูกต้องแน่นอนนะครับเพราะว่าป้ายมันควรที่จะมีอยู่ตรงนู้นใช่ไหมครับอำนวยความสะดวกเนี่ยเราสนับสนุนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันกลวยมันมีแค่นี้มันเกิดอันตรายได้ผู้กองถ้าไม่พร้อมมาผมว่าหยุดเถอะ ไปเอาป้ายมาไปเอาป้ายมาดีกว่าผู้กอง ถ้าจะตรวจจริงๆอ่ะไปเอาป้ายมา ท่านสุวัฒน์แจ้งยอดสุขเขาดูโอ้โหมันยังไงเนาะระเบียบการตั้งด่านมีครับ เรานะครับประชาชนคนไทยนะครับเราไม่สนับสนุนให้ใครกระทำความผิดนะครับใครเมานะครับผมประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าขับรถเป็นอันขาด สิ่งหนึ่งนะครับเมาแล้วขับเนี่ยเราก็ไปโทษเจ้าหน้าที่ไม่ได้แต่เจ้าหน้าที่นะครับ ระเบียบของเจ้าหน้าที่มีนะครับมีไว้นะครับ ผมก็อยากให้มันทำตามระเบียบประชาชนเหมือนกันนะครับสิทธิ์ใครสิทธิ์มันนะครับ เราก็ไม่อยากจะไปว่านะครับแต่ถ้าไม่พร้อมผมว่าอย่าตั้งดีกว่านะครับ เรียนท่านผู้การนะครับ มันไม่ใช่เรื่อง เลยนะครับแบบนี้นะครับมาตั้งมีกลวยแค่2อันแบบนี้มาอยู่แบบนี้นะครับป้ายอยู่ตรวจอยู่ตรงนู้นนะครับถ้าท่านจะตั้งนะครับควรมีนะครับ ชื่อผู้ควบคุมด่านนะครับ ให้แน่ชัดให้ประชาชนได้ถามใช่ไหมล่ะให้ตอบให้ประชาชนได้รู้ว่า ใครเป็นหัวหน้าด่านใช่ไหมล่ะ อย่างนี้พวกพี่ๆเขามานั่งให้บริการใช่ไหมครับเป็นงานบริการใช่ไหมครับพี่ตรงนี้นะครับ คนละส่วนไหมกับตรงนู้น คนละส่วนนี่คือเป็นด่านอะไรครับ เป็นไอตรงที่พี่อยู่เนี่ย
จุดบริการประชาชนครับ
จุดบริการประชาชนนี่คือจุดบริการประชาชนเพราะว่าผมผ่านมาหลายด่านแล้ว เป็นจุดบริการประชาชน อันนี้เราไม่ว่ากันนะครับ แต่จุดนี้เป็นการจุดอะไรก็ไม่รู้นะครับจุดนี้เพราะว่าผมถามท่านผู้กองแล้วท่านผู้กองก็ไม่ตอบ ระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติวินัยตำรวจพรบตำรวจนะครับมีนะครับอย่าให้ผมได้สอน ถ้าไม่พร้อมอย่าตั้ง มันอันตรายครับประชาชนนะครับผมเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ บ้านผมนะครับ ไม่อยู่ไกลจากตรงนี้นะครับผมนะครับอยู่นครบาลผมไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะครับ ท่านถ่ายนะครับท่านวองท่านเนี่ยท่าน617นะครับวองท่านสวยมากนะครับท่าน เดี๋ยวให้ ทีมกฎหมายนะครับดูนะครับ ถ่ายเราไม่ว่าครับ ไม่อยากคุยกับผมไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าผมไม่มีเจตนาอะไรมาประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องนะครับคนจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เมาอย่าขับ <laughs> ทำให้มันถูกกฎหมายนะครับคนที่มาในฝั่งนี้นะครับมาฝั่งในด้านนี้นะครับก็สวมหมวก นิรภัย อย่าเลยทำแบบนี้ไม่พร้อมอย่าตั้ง เห็นใจเห็นใจคนที่เขาอยู่รอบข้างหน่อยโอเค
แม่นบอกเกินไปเร็ว
Stop บอกแล้วว่า อย่าได้เห็น ในการทำงานแบบนี้ถ้าเห็นเราจริงๆเราสนับสนุนตำรวจอยู่แล้วถ้าทำดีนะเราสนับสนุนอยู่แล้ว เราไม่ว่ากันเราไม่สนับสนุนใครให้กระทำความผิด ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเมาอะไรทั้งสิ้นนะครับเกี่ยวกับของมึนเมานะครับเสพยาอะไรทั้งสิ้น ถ้ามีการตรวจฉี่ตรวจสารอะไรเนี่ยเราไม่ว่าแต่ทำให้มันถูกถ้าไม่ถูก เจอกันครับ โอเค ท่านผู้กองก็ไม่คุยกับผมนะครับ ท่านก็ได้เลิกแล้วก็ไปเป็นสน.สภ.ธวัชบุรีนะครับผมอาจจะหลงว่าเป็นสน.เพราะว่าผมอยู่ในนครบาลนะครับเราอาจจะหลงได้นะครับโอเค อย่างพี่ๆเนี่ย มาตั้งอย่างมงแล้วครับ เมื่อมันมาตั้งอย่างมงตั้งอย่างมือแล้ว
ตั้งมาตั้งวันที่11ครับผม
ตั้งแต่11
7วันอันตรายครับ
อ๋อฮอดมือใดครับ
วันที่17ครับ
ฮอดวันที่17อ๋อ
7วันอันตรายครับ
ส่วนมากนี่เขาปฏิบัติหน้าที่นี่ส่วนมากนี่เขาเบิ่งการจราจรเป็นหลักบ่ครับคือจังไดให้ความสะดวกแบบใด
จะไอสอบถามไปทางผู้สัญจรมาสอบถาม เส้นทางนะครับ
อ๋อ
ผม
กับดูแล
บริการ ครับผม
ถ้ามีอุบัติเหตุเนาะกับประสานงานอหย่างนี้สิเป็นบ่
ไม่ได้กับ ครับผมครับ
ก็คืออำนวยความสะดวกเป็นส่วนหลัก
ครับผมมันไม่ความสะดวกเป็นคนครับ
จุดนี้เป็นเขาเอิ้นว่าอหย่างครับบ้านหยัง
บ้านเมืองน้อยครับผม
บ้านเมืองน้อยบางนี้เป็นบ้านเมืองน้อย
เมืองน้อย
กมเท่าใดก็10เอาเป็น15แล้วกันเนาะตรงนี้เนาะเป็นเขตอำเภอใดครับ
ครับ อำเภอธวัชบุรี
ธวัชบุรี โอเคนะครับ ขอบคุณพี่ๆนะครับที่ ทำงานเพื่อประชาชนนะครับตรงนี้ก็ขอบคุณพี่ๆท่านนะครับแต่นะครับฝากนะครับถึงผู้การจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ท่านทำแบบนี้นะครับลูกน้องของท่านนะ ถูกหรือผิดนะครับท่านไปดูเอาเองนะครับขอบคุณที่ติดตามครับผมป้อมมานอมนะครับสวัสดีครับ